สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ PunLongMai และวันนี้คุณอยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับผมโดย map ที่จะมาเล่นในวันนี้คือ map Fish and Fight นะครับผมแหมเป็นเกมตกปลานั่นเองเดี๋ยวจะพามาดูกันว่ามันเล่นยังไงนะครับผม ถึงจะบอกว่าเป็นเกมตกปลานะฮะแต่ความสนุกของเกมคือการงัดปืนมายิงปลาฮะเป็นการยิงปลาขึ้นมาแทนเอาเบ็ดตกปลานั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรฮะเราแค่ยิงปลาจากในบ่อนะขึ้นมาแล้วทำการขายปลาเพื่อหาเงินเนี่ยไปอัปเกรดปืนนะฮะของเราให้มันแรงขึ้นและได้ตกปลาง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ข้อควรระวังของเกมนี้มีอยู่อย่างเดียวนะฮะนั่นก็คือการขโมยปลานะครับผมโดยวิธีการขโมยปลาเนี่ยในเกมเนี้ยมันจะมีไม้เบสบอลนะไว้ตีผู้เล่นท่านอื่นได้นะซึ่งผู้เล่นที่โดนไม้เบสบอลตีนั้นเนี่ยปลาในตัวจะหล่นแบบสุ่มนะฮะขอย้ำนะหล่นแบบสุ่มมันจะไม่รู้เลยว่าปลาเราจะตกตัวไหนนะอาจจะเป็นตัว rare อาจจะเป็นตัวที่แพงก็ได้ที่ตกเพราะนั้นวิธีแก้ไม่ยากนะฮะถ้าเจอพวกเนี้ยทำท่ามาหวดนะให้เราเดินลากไปฮะถ้าเราจะฟาร์มเนี่ยเราเดินเดินไปตรงๆนะเดินยิงตรงๆอย่าอยู่นิ่งๆฮะเพราะว่าเกมเนี้ยแอนิเมชันในการหวดเนี่ยมันค่อนข้าง delay มากๆนะมันเหมือนมีเขาเรียกอะไร lag ด้วยในตัวเกมมันก็ lag ด้วยเวลาเดินเนี่ยเราเดินยิงไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะตีเราไม่โดนนะกับอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่จะแก้พวกโจรป่าเถื่อนพวกนี้นะก็คือการเข้าไปอยู่ใน safe zone นะถ้าเข้าไปอยู่ใน safe zone เนี่ยหรือจุดขายปลานะเขาจะตีเราไม่ได้นั่นเองนะครับผมมาและตัวอย่างชั้นดีนี่ เป็นไงชอบตีนะก็ไม่รู้เป็นอะไรกันผมก็งงกันแต่ให้เราอยู่นอกนะนี่เราก็หวดมันนะกระเด็นหายไปเลย <laughs> ถ้าอยู่ใน safe zone เขาตีเราไม่ได้นะฮะแต่ถ้าอยู่นอก safe zone เนี่ยเราตีเขาได้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะเจอไอตัวเนี่ยอย่างเงี้ยเจอคนประเภทอย่างเงี้ย ชอบมาไล่ตีเรายืนใน safe zone นะเขาจะตีปล่อยมันนะตีไปเลยอยากตีมันตีมันหนำใจเดี๋ยวมันก็เบื่อมันก็ไปเองใช่ไหม <laughs> เนี่ยวิธีจัดการโจร ต่อไปผมจะมาพูดถึงระบบตัวปลานะฮะของในเกมนี้เนี่ยซึ่งปลาในเกมเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบหลายรูปแบบนะฮะเขาจะเป็นระดับธรรมดาระดับ rare ระดับ epic ระดับ legend นะแล้วก็พวกที่มันเป็นสุดยอดขึ้นไปนะเป็นพวกปลาบอสอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันจะแบ่งตามขอบสีนะจะมีตั้งแต่สีขาวสีเขียวขอบฟ้าขอบม่วงขอบแดงนะซึ่งไอ้พวกแบ่งระดับเนี่ยมันก็จะเป็นตัวค่าเงินที่มันสูงขึ้นเวลาเราขายหรืออะไรเนี่ยมันก็จะได้ราคาที่มากขึ้นแต่พวกนี้จะอยู่ที่ขนาดด้วยนะแต่ตัวจะมีขนาดของมันยิ่งขนาดเยอะขนาดใหญ่เนี่ยมันก็ยิ่งขายแพงและยิ่งถ้าขนาดใหญ่และเป็นตัวแรระดับสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งแพงเข้าไปอีกยกตัวอย่างเช่นผมมีปลาระดับขอบแดงซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากอย่างเช่นปลากระเบนตัวนี้ มันก็จะขายได้ในราคา เป็นไงสองแสนตัวเดียวนะเนี่ยตัวเดียวสองแสน อย่างที่ผมบอกฮะมันอยู่ที่ขนาดด้วยแล้วก็ระดับความแรของปลาตัวนั้นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหาเงินในเกมนี้ก็แล้วกันซึ่งจะมีสองวิธีก็คือการเอาปลามาขายอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้กับอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือการเอานำปลาไปเลี้ยงในตู้นะเพื่อให้มันผลิตเงินซึ่งอันนี้คือตู้ของผมนั่นเองถ้าใครเข้ามาเล่นแล้วผ่านมาเจอนะชื่อนี้ฝากกดไลค์ด้วยละกันมาต่อฮะนอกเรื่องแป๊บหนึ่งฮะ อ่านะฮะเรามาที่ตู้นะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าต่างขึ้นมานะซึ่งมันจะให้เราเนี่ยใส่ปลาเข้าไปตามจำนวนด้านบนนะซึ่งตู้เนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะตอนนี้ผมสามารถยัดปลาได้ยี่สิบห้าตัวซึ่งผมจะมาดูปลาที่ผมมีนะมันจะบอกอยู่เห็นไหมว่าต่อวินาทีเนี่ยมันผลิตเงินได้เท่าไหร่นะอย่างเช่นปลากระเบนเมื่อกี้นี้มันผลิตได้อยู่สองร้อยเจ็ดสิบต่อวินะเราก็ไปดูวันเก่าของเรานะว่ามันมีตัวไหนที่น้อยกว่านะเราก็เอาออกแล้วเราก็ยัดเข้าไปนะถ้าเรายิ่งมีปลาที่ระดับสูงและตัวใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะเงินก็จะผลิตได้เยอะมากเท่านั้นนะซึ่งการที่เราจะมาเก็บเงินก็คือไอ้ตู้เหลืองๆเนี่ยนะฮะและเรายังสามารถเช็คเงินได้นะว่าเต็มหรือยังฮะคือด้านซ้ายสุดของตู้นะและตู้ปลาของเราเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรดได้ฮะซึ่งตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบอยู่เห็นไหมฮะถ้าเราอัพอีกขั้นเนี่ยผมต้องใช้เงิน หนึ่งพันสิบเอ็ด ล้านนะน่าจะร้อยน่าจะร้อยสิบล้านแหละเพราะว่าในนี้มันบั๊กนะพอเอาเราอัพปุ๊บเนี่ยค่าเงินก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ปลาในตู้เนี่ยปกติเมื่อกี้มันยัดได้ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะก็จะเพิ่มเป็นยี่สิบหกตัวนั่นเองนะฮะค่าเงินก็จะตันอยู่ที่สี่สิบเจ็ดล้านนะฮะเวลาตันปุ๊บเนี่ยเราแค่เข้ามาเก็บเงินเท่านั้นเองนะฮะมันเป็นอะไรที่ฟาร์มเงินไวที่สุดแล้วนะเพราะว่าเรายัดปลาเนี่ยเราเข้ามาแค่เก็บเงินแล้วก็ออกการออกของเกมนี้เนี่ยคือเงินก็ยังวิ่งอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราแค่กดออกและรอเงินครึ่งชั่วโมงแวะเข้ามาดูก็ได้ฮะแรกๆแต่หลังๆนี่ก็ใช้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงเกือบชั่วโมงก็แวะเข้ามาดูและนี่ก็คือวิธีการฟาร์มเงินที่เร็วที่สุดแล้วพอเรารู้วิธีหาเงินแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือเงินของเกมเนี้ยเอาไว้ซื้อปืนนะฮะกับอัพตู้ปลานั่นเองนะครับผมมีอยู่สองอย่างอันนี้เราจะมาแนะนำระบบปืนกันบ้างนะฮะซึ่งปืนเนี่ยจะอยู่หัวข้อด้านบนซ้ายนะให้เรากดเข้าไปนะมันก็จะมีปืนหลายระดับมากฮะเริ่มต้นเนี่ยเราจะเป็นระดับสีเขียวนะฮะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปืนระดับสีฟ้าไล่ตามสีไปเรื่อยฟ้าเหลืองชมพูนะแล้วก็สีแดงนะฮะซึ่งปืนพวกนี้เนี่ยยิ่งเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยค่า damage การยิงปลาที่ว่าติด lucky นะมันก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยตกปลาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ใครใจร้อนซื้อได้ไหมซื้อได้นะฮะก็จะตามนี้เลยเงิน Robux นะฮะถ้าใครมีเงิน buck เยอะก็จัดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเก้าสิบเก้า buck หรือสามร้อยเก้าสิบเก้าหรือจะเป็น หนึ่งพัน หนึ่ง มัน หนึ่งพัน ไม่ หนึ่งเค เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะ หนึ่งพันสี่สิบเก้า buck นะปืนลาบูบูเนี่ยโอเคแล้วเป็นปืนแบบว่าเขาเรียก meta แรกนะแต่ meta หลังๆเนี่ยที่อัปเดตมาเนี่ยเป็นปืนฉลามนะนั่นคือแรงสุดแล้วฮะของเกมนี้ หนึ่งพัน มั้งอ่ะผมตีเป็นพันแล้วกัน หนึ่งจุดเก้าเก้า เค อ่ะ buck อ่ะเอามาซื้อกันได้ถ้าใครเป็นสายสุลต่านนะก็ซื้อเลยแต่ถ้าใครสายฟรีก็อดทนเก็บแบบผมนะฮะเล่นได้เหมือนกันนะไม่ยาก โอเคฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูปลานะฮะจับปลาใส่สมุดนั่นเองนะครับผมเพื่อปลดล็อกแรงนะฮะเดี๋ยวจะมาสอนกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม